มึงบ้าปลาทะเลดอง 20 บาท งงมาก ลับแถวเพชรเกษม 106 ที่คนอวยหนักมากรีวิวดองให้ทะเลดอง 20 บาทแบบไม่อวยร้านจะเป็นของดองทั้งหมดเน้นทะเลสดอย่างเดียว ราคาเริ่มแค่ 20 บาท หรืออยากจัดเซ็ตก็ได้เหมือนกัน มีทั้งหมดนะแซลมอนดอง กุ้งดองแมงกะพรุนดองหมึกดองปูไข่ดองก็มีเว้ยแซลมอน 2 ชิ้น 25 สดมาก ปูไข่ดองเนื้อสดหวานเด้งความไข่เยิ้มๆข้างในไม่เหม็นคาวเลย ส่วนน้ำดองเนี่ยจะรสชาติกลางๆ หวานเค็มนัวๆกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเลิศหรือจะเอาเป็นแบบเซ็ต160 ก็ได้ของทะเลเยอะมากและมีท็อปปิ้งให้เลือกฟรี 3 อย่าง กุ้งได้ 12 ตัวมันมีความสดเด้งกรึบในปากเลยอะราดไข่ดองราดน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบอ๋อน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเด็ดมากจริงๆ อันนี้ยอมรับเลยแบบเลิศดองเนี่ยแปลกมาก มันมีความเด้งกรึบและหนึบในคำเดียวกัน เฮ้ยทำถึง เฮ้ยของทะเลเขาสดมากจริง ๆ ไม่ได้อวยเลย คืออยากกินแบบ 20 บาท หรือจะอยากกินแบบเป็นเซตเนี่ยเลือกได้เลยตามใจ ส่วนตัวคือชอบแซลมอนมาก มันนุ่มหนึบสดหวานเด้ง กุ้งเอยแมงกะพรุนเอยทำได้โคตรดี น้ำดองมันแทรกเข้าไปในเนื้อทุกอณู อันนี้ยอมรับเลยว่าอร่อยมากจริงๆเปล่าๆได้เลยแบบไม่เหม็นคาว ถือว่าทำถึงเว้ย กุ้งแช่น้ำปลาเขาก็มีเหมือนกันแล้วมันแซ่บเวอร์ กุ้งมันสดเด้งน้ำจิ้มซีฟู้ดข้นๆ โอ้โห อร่อย เป็นร้านทะเลดองที่สดมาก โคตรทำถึงอร่อยจริงแบบไม่อวย ว้าว